ครับ สวัสดีครับ ผมบัวไลสดใส ประธานศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลดอนกอย อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี
ในส่วนของคณะกรรมการศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนครับพ่อประไลมีมีใครบ้างครับผม
ครับ คณะกรรมการศูนย์จัดการศัตรูพืชนะครับก็มีผมก็เป็นประธานนะครับนายบัวไลสดใส นายพงศักดิ์พรหมสิงห์นะครับก็รองประธาน และนางรัตดานะครับมาลาศรีนี่ก็เป็นเลขานุการ แล้วก็นายมีนายทวุฒินะครับนายทวุฒิน้ำแก้วเป็นประชาสัมพันธ์ แล้วก็นางยุพินนูจันทร์นะครับก็เป็นเฮเลนยิก แล้วก็นางแสงจันทร์นี่ก็พ่มแสงใสเป็นปฏิคมนะครับ มีอยู่คณะกรรมการ หกคน
อยากให้พ่อบุไลเล่าประวัติความเป็นมาของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนให้ฟังหน่อยครับ
ครับ ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตั้งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า ได้รวมกลุ่ม เนื่องจากเกษตรกรขาดความรู้ในเรื่องของกำจัดการศัตรูพืชที่ พบเจอจึงได้ ตัดสินใจรวมกลุ่มสมาชิกจัดตั้งศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน โดยมีมีเกษตรกร อำเภอพิบูลรักษ์เข้ามาแนะนำ ให้ความรู้ จึงตัดสินใจตั้งศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนขึ้นมา
วัตถุประสงค์ในการจัดตั้งศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนขึ้นมาเนี่ยครับ เพื่ออะไรครับพ่อ
เพื่อลดต้นทุน ลดใช้สารเคมี
ได้อย่างถูกต้อง
การจัดการ โรคและแมลงศัตรูพืช ในชุมชน อย่างถูกต้อง สุดท้ายผมอยากให้สสจสแห่งนี้ เป็นมีส่วนช่วย ช่วยเกษตรกรในชุมชน มีความรู้ในการใช้ สารชีวพันธุ์ มีมีการใช้สารเคมี อย่างถูกวิธี
แล้วก็เพื่อลดต้นทุน
และ และลดเพื่อลดต้นทุน
การผลิต
การผลิต
ได้อย่างยั่งยืน
ได้อย่างยั่งยืน
สจช ตำบลดอนกอย ยินดีให้บริการ